สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะนะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 นะคะนะเลขจะเข้าหรือไม่เข้า อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ หมอกานต์เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันนี้เราก็มาดูพร้อมๆกันนะคะ จับคู่กันให้ดีนะคะ หรืออาจจะเอาเลข ของ ที่เราชอบมาผสมกับเลขที่หมอกานต์ให้ไปก็ได้นะคะ เลือกเอานะคะว่า ควรจะเป็นตัวไหนที่เราชอบนะคะ นะเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่1นี้นะคะ จะเป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขมงคลประจำวันที่1เมษายนนี้นะคะนะครูบาอาจารย์จะให้หรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ เรามาดูพร้อมๆกัน เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่1เมษายนนะคะ จะเป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าเลขมงคล ประจำวันที่1นะคะ เมษายนนะคะ เป็นเลข 201 นะคะ ทุกคน 201 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ